เร็วหมายถึงว่าเราใส่ไปเนี่ยสมมติผักเนี่ยนะมันเหลืองอยู่เงี้ยใส่ไปหลังจากใส่แล้ว สามสี่ วันก็สีเปลี่ยนความโตเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยใส่เมื่อวันที่สองเนี่ยอันเนี้ยทีแรกเหลืองนะสี่วันห้าวันก็ตอบโจทย์แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับแมนอยู่ที่แปลงคะน้าของโกสันนะครับแปลงนี้พื้นที่ปลูกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะครับโกสันเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ปลูกคะน้านะครับโดยเริ่มจากการเป็นพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็ผันตัวเองเป็นเป็นผู้รับซื้ออ้าวโกสันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เบื้องต้นผมทำงานบริษัทแล้วก็เราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเราน่าจะหันไปประกอบอาชีพส่วนตัวเริ่มต้นค้าใหม่ๆก็ค้าน้อยพอเราค้าไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีลูกค้าเราก็มองดูแล้วเราน่าจะเริ่มมาเป็นเกษตรกรปลูกดูบ้างเริ่มใหม่ๆก็ยี่สิบไร่เราทำมาณตอนนี้ห้าร้อยไร่เราถือว่าอุ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> มันมากเกินไปสำหรับการทำเกษตรกร ที่เลือกผักคะน้าเพราะหนึ่งเราขายคะน้าเรามีตลาดเรามีลูกค้าในมือเราปลูกเนี่ยเรามั่นใจว่ายังไงเราก็ขายได้แน่จากที่เราเคยซื้อผักจากไม่ไม่กี่สวนเราก็ต้องเริ่มซื้อผักจากหลายๆที่เพื่อให้พอกับความต้องการของลูกค้าที่เรามี ยาล่าก็ถามจากเกษตรกรที่เขา เคยปลูกเราก็ไปถามอีกแหละว่าพี่ผักสวยจังใช้ปุ๋ยอะไร เขาก็แนะนำเนี่ยผมใช้ยาล่านะใช้สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้นะที่เราใช้นะประสบการณ์เราเรามองว่ายาล่ามันตอบโจทย์เราเราก็เลยหลังๆก็เลยหันมาใช้ยาล่ายาล่า เร็วหมายถึงว่าเราใส่ไปเนี่ยสมมติผักเนี่ยนะมันเหลืองอยู่เงี้ยใส่ไปหลังจากใส่แล้ว สามสี่ วันก็สีเปลี่ยนความโตเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยใส่เมื่อวันที่สองเนี่ยอันเนี้ยทีแรกเหลืองนะสี่วันห้าวันก็ตอบโจทย์แล้วเป็นปุ๋ยละลายเร็วซึ่งพอเราลดน้ำไปเนี่ยลูกน้องใส่เนาะลดน้ำไปประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็เม็ดปุ๋ยหายไปแล้วไม่มีบนพื้นเราเห็นแล้วมันละลายเร็วก็อาจจะตอบโจทย์เร็วถ้าละลายช้าก็น่าจะตอบโจทย์ช้าแหละ <laughs> ยอดมันเริ่มแตกความหนาของใบเริ่มมามันจะตอบโจทย์ตรงนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันมันเหมาะสำหรับเรานะโดยหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสองสูตรนะครับที่ผมใช้ยาล่ามีล่าสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด อันนี้ใส่ประมาณครั้งหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นยาล่ามีล่าสูตรเสมอ สิบหก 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 การใส่ก็คือใส่ต่อรอบหนึ่งการปลูกเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รอบแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอาจจะต้องไปถึงห้ารอบเราใส่ไปปั๊บเนี่ยเรารู้เลยพืชเรามันจะดูสดใสกว่าที่เราไม่ใส่อ่ะถ้าเกิดคนที่อยู่กับคะน้าทุกวันนะนะอย่างกับผมมาดูแปลงทุกวันเนี่ยมีความรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยผักเรามันมันดูสดใสขึ้นดูเขียวขึ้นดูผิดปกติจากที่ตอนไม่ใส่มองเห็นได้ชัด ถ้าที่จะมีท้อ กับการปลูกคะน้ามากที่สุดก็เรื่องหนอนใยยอมแพ้มันท้อแล้วช่างมันปล่อยมันกินไปเลยเดี๋ยวเราทำปุ๋ยถ่ายกบคือยอมอ่ะคือเอาเถอะ
โกสันรู้ไหมครับว่าตอนนี้ยาร่ามีแอป Farm Care ด้วยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดใช้ได้ฟรีสำหรับเกษตรกรนะครับ
ครับผม
โกสามารถเลือกซื้อปุ๋ยยาร่าในพื้นที่ที่โกอยู่ได้เลย
ประสบความสำเร็จหรือยังสำหรับผมยังถามว่ากลับไปเป็นพนักงานบริษัทอีกไหมคงไม่แล้วล่ะครับอยู่ตรงนี้เราเป็นแบบสบายอ่ะเป็นเจ้าของกิจการ นึกจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่มีใครบ่นนะเหมือนเราจัดการตัวเองได้แล้วเราไม่ต้องกลับไปให้คนอื่นจัดการเราไม่ไปละรักที่มันสร้างรายได้ครอบครัวผม <laughs> ผมได้อยู่ได้กิน ก็กับคณะ
ครับ นอกจากปุ๋ยยาร่ามีล่าสองสูตรที่โกสันได้แนะนำไปแล้วนะครับ ทางยาร่ายังมีปุ๋ยแนะนำเพิ่มเติมอีก สอง สูตรด้วยกัน เพื่อให้คะน้าได้สารอาหารที่ครบถ้วน และมีน้ำหนักดีมากขึ้น ต้องลองยาร่ามีล่าวินเนอร์และยาร่าลีว่าในตะบอ ไปลองกันนะครับ